เลยใช่ไหม
มาแลกรับของรางวัลกับเราได้ นอกจากนี้ยังมีบริการถอดปกหนังสือด้วยกระดาษ หรือหากใครเดินเหนื่อยๆก็สามารถมานั่งพักที่บูธของเราได้เช่นกันอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ที่บูธ อ ศูนย์แปด ค่ะ มักเพลิดเพลินกับนิทานที่ได้รับรางวัลหนังสือดีสำหรับเด็กวัยหกเดือนถึงหกปีโดยมูลนิธิหนังสือประดิษฐ์เรื่องความพยายามของเสือไทยที่สอนให้เด็กๆมีความพยายามและมุ่งมั่นทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองจน
โอเคครับอันนี้บูธอะไรเอ่ย
บูธสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น L หนึ่งหนึ่ง นะคะ วันนี้มีหนังสือแนะนำนะคะ ชุดคุณเสกสรรสิบเก้า เล่มค่ะ ราคาปกติ สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท แถมชั้นไม้วันนี้ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนังสือมีจำนวนจำกัดนะคะ หาซื้อกันได้นะคะ ลดสุดๆกันไปเลยค่ะ ที่ L หนึ่งหนึ่ง สำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นนะคะ
ก็คือทั้งชุดที่เห็นนี่เลย
ใช่ค่ะ ทั้งชุดที่เห็นนะคะ ทั้งหมด สิบเก้า เล่มนะคะ เป็นหนังสือสะสมนะคะ
แล้วมีหนังสือ
แล้วก็มีสมุดโน้ตเจ้าชายน้อยค่ะ
เล่มมาเท่าไหร่
เล่มละห้าสิบบาทค่ะ พิเศษทำมางานนี้เลยนะคะ คือชุดนี้นะคะ สี่เล่มราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นหนังสือสะสมสมุดโน้ต
เป็นเป็นฉีกหรืออะไรต้องเปิดให้ดูเล่ม
เป็นสมุดโน้ตนะคะ โน้ตจดบันทึกได้เลยนะคะ
อืมไม่มีสมุดไม่มีกระดาษไม่มีเส้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกระเป๋าสวยๆเนี่ย
กระเป๋าใบละหกสิบเก้าบาทนะคะ กระเป๋าลายแมวน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ
แล้วก็ของคุณปางพลก่อนปางพล
แล้วก็ แนะนำหนังสือคุณปองพลนะคะ ได้รางวัลของสพทด้วยนะคะ รางวัลชมเชยดีเด่นปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ การละครั้งหนึ่งณกัลปากรนะคะ แล้วก็มีผลงานชิ้นอื่น บุญมาพญาเสือแม่โขงนะคะ
อืม
แล้วก็หนังสือ
คุณอัญชัน
คุณอัญชันนะคะ มีอัญมณีแห่งชีวิต การละครั้งหนึ่งในความฝัน และก็มนุษย์ครึ่งทางนะคะ
โอเคกะจะอ่าอันไม่มีอันยังไม่มีแห่งชีนี่คือซีไลท์รุ่นรุ่นรุ่นเก่า
เป็นรางวัลซีไลท์ปี สองห้าสามสาม นะคะค่ะ
อ่าครับส่วนที่เหลือเป็นของใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นของใหม่ค่ะ
มนุษย์ครึ่งทางอันนี้ท่านเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมาแปลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์บุญยรัตน์เป็นคนแปลให้
ใช่ใช่ค่ะใช่
นักแปลทุกอย่างซื้อทั้งชุดสองเล่ม
เหลือ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ จากราคา ห้าร้อยสิบบาท
แต่ละครั้งหนึ่งในความความฝันกับ
ละ อ่าคู่นี้นะคะ
พูดพูดพูดย้อนให้หน่อยชื่อเรื่อง พูดชื่อเรื่อง
การละครั้งหนึ่งในความฝัน มนุษย์ครึ่งทางซื้อสองเล่มราคา สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีหนังสือรางวัลชมนาทเมื่อปีที่แล้วนะคะ
อ่าแมวแมวขาว
แมวขาวชะตาฟ้านะคะ อ่า แล้วก็มีรางวัลที่สอง รางวัลที่สาม อ่า แล้วที่พลาดไม่ได้มุมวรรณกรรมเยาวชนนะคะ จะมีต้นส้มแสนรัก บ้านเล็กในป่าใหญ่ เจ้าชายน้อย เป็นหนังสือที่ขายดีของบูธสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือมุมหนังสือเด็กค่ะ มีหนังสือเด็กเป็นนิทานสองภาษาค่ะ ราคาลดสุดๆกันไปเลย
โอเคฝากอีกทีครับ
บูธสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์น L หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หนังสือวรรณกรรมเยาวชนคลาสสิกนะคะ เข้าประตูฮหกนะคะ
ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตอยู่ตรงนี้ และยังมี
ไอ้สร้าง ว่ามันไปต่อยบอลเบื้องหลัง